Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:35 น.ค่ะสำหรับวันนี้เราจะเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของอดีตดาวตลกชื่อดังของเมืองไทยค่ะ คุณเทพโพงามในช่วง Hotline บันเทิงค่ะ
สนับสนุนโดย All New Yaris That's Right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ หลังจากมีกระแสข่าวต่างๆ นานาเกี่ยวกับอดีตตลกซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยป่าเทพโพงาม ที่ห่างหายจากหน้าจอโทรทัศน์ไปนาน หลังจากต้องล้มเหลวกับธุรกิจน้ำข้าวกล้องและธุรกิจอื่นๆ ซ้ำต้องเจอมรสุมชีวิตชดใช้หนี้สิน ล่าสุดก็ได้มีโอกาสเจอป่าเทพเลยขออัปเดตชีวิตตอนนี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ไอ้ที่ว่าจะลาวงการเนี่ยมันนั่นแหละมันฟังที่โอ้โหน่ากลัวที่เป็นลาวงการยังไงวะที่ป๋าก็งงไม่ใช่ป๋าเพียงแต่ว่า ไอ้ตรงการแสดงตลกของป๋าเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนมันเล่นอยู่หน้าเวทีมานี่40 กว่าปีแล้วป๋าว่าจะขอหยุดตรงนี้เท่านั้นเองหมายความว่า เล่นตลกหลายๆคนมาเล่นรวมกันพวกอี้อะไรเงี้ยป๋าว่าพอแล้วไงตรงนี้อ่ะเด็กๆขอให้เด็กเขาบ้างแล้ว
ส่วนแฟนๆ ป่าเทพรอชมผลงานภาพยนตร์กันได้ปลายเดือนมกราคมนี้สำหรับเรื่องโฟคิงของค่ายสหมงคลฟิล์ม และอีกเรื่อง The Rocket ของประเทศออสเตรเลียค่ะ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
และในช่วงนี้นะคะเราจะไปชมบรรยากาศสถานที่พักผ่อนใกล้กรุงเทพกับสถานตากอากาศบางปู ซึ่งก็อยู่ในการดูแลของกองทัพบกในช่วงสีสันแห่งกองทัพค่ะ
สีสันแห่งกองทัพสนับสนุนโดย All New Yaris That's Right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ สีสันแห่งกองทัพวันนี้เรามากันที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินี ที่เราคุ้นเคยกันดีในชื่อสถานตากอากาศบางปู ซึ่งอยู่ในการดูแลของกรมพลาธิการทหารบก ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ เป็นส่วนหนึ่งของอ่าวไทยตอนในที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย เกิดขึ้นจากการบรรลุข้อตกลงระหว่างกองทัพบก และองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลหรือ WWF รวมถึงภาคส่วนต่างๆ ที่เห็นถึงความสำคัญ เพื่อร่วมกันอนุรักษ์ผืนป่าชายเลนแห่งนี้ไว้ มีจุดมุ่งหมายคือการพัฒนาพื้นที่ในบริเวณศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปูเฉลิมพระเกียรติ ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษาของสถานศึกษาที่เชื่อมโยงเมืองใหญ่ ป่าชายเลน และเยาวชนเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน โดยอาศัยสภาพธรรมชาติเป็นตัวกระตุ้นให้ผู้เรียนรู้เกิดความสนใจ และนำไปสู่การเรียนรู้ธรรมชาติอย่างมีระบบ มุ่งปลูกฝังจิตสำนึกในการส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนรู้ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ฝึกทักษะ กระบวนความคิด การจัดการ การผสมผสานสาระความรู้ด้านต่างๆ อย่างได้สัดส่วนค่ะ โดยศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปูเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ ยังเปิดโอกาสให้องค์กรต่างๆ บุคคลผู้สนใจทั่วไปที่มีจิตใจใคร่เรียนรู้ธรรมชาติ ได้มีส่วนร่วมการจัดกิจกรรม รวมถึงให้การสนับสนุนในด้านต่างๆ เพื่อให้ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปูเฉลิมพระเกียรติ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ทางธรรมชาติสำหรับพื้นที่อ่าวไทยตอนในได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
แต่ก่อนที่เขาจะปลูกป่าเขาต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับอย่างน้อยชั่วโมงหนึ่งในการศึกษาก่อนว่าป่าชายเลนเป็นอย่างไรปลูกเพื่ออะไรมีเพื่ออะไรมีประโยชน์ต่อประเทศต่อโลกเราอย่างไรแล้วในการปลูกป่าที่ได้ผลที่สุดปลูกอย่างไรเขาจะต้องมีความรู้สึก3รอเรือ 1เขาจะต้องรู้คือรู้จัก 2เมื่อรู้แล้วเขาต้องรักด้วย และ3เมื่อรู้แล้วรักแล้วต้องรักษา3รอเรือเนี่ยเราทำจนประสบความสำเร็จ ดังนั้นความสำเร็จของบางปูทั้งหมดเนี้ย ไม่ใช่เป็นคนของบางปูอย่างเดียวไม่ใช่ของผมคนเดียวแต่เป็นทุกคนที่มีส่วนร่วมแม้กระทั่งคิดจะอนุรักษ์ก็ถือว่ามีส่วนร่วมแล้ว
ก็ต้องบอกว่าศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปูนี่แหละค่ะ เหมาะที่จะเป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนและระบบนิเวศชายฝั่ง ซึ่งเป็นระบบนิเวศที่ใกล้ตัวเรามากแห่งหนึ่ง และบางปูแห่งนี้ยังคงความสมบูรณ์อยู่มาก ถึงแม้ว่าจะอยู่ไม่ห่างจากนิคมอุตสาหกรรม หรือความเจริญในเมืองเท่าใดนัก แต่บางปูก็ยังคงเสน่ห์แห่งธรรมชาติอยู่ดังเดิม รอก็เพียงแต่คนรุ่นใหม่ที่จะมาเข้าร่วมศึกษาธรรมชาติ และสานต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อให้บางปูยังคงเป็นบางปูที่สวยงามตลอดไปค่ะ Hotline Thailand. Hotline Thailand.
มาถึงช่วงสายตรวจสิ่งแวดล้อมวันนี้นะคะ ขอพาคุณผู้ชมไปกันที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นกันค่ะ ไปกับคณะสื่อมวลชนเพื่อร่วมศึกษานวัตกรรมยานยนต์ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย และก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไปชมกันเลยค่ะ
ความสมดุล คือคุณตาม
ช่วงนี้เราบินลัดฟ้าไปกันที่เมืองนางโกย่าประเทศญี่ปุ่นค่ะ กับคณะสื่อมวลชน เพื่อร่วมศึกษานวัตกรรมยานยนต์ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ คณะสื่อมวลชนไทยได้ร่วมเดินทางไปกันที่ศูนย์โตโยต้าดีไซน์ไคคังเมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น พร้อมด้วยตัวแทนคณะสื่อมวลชนอีก 5 ประเทศ อาทิอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย ซึ่งในช่วงแรกก็ได้รับเกียรติจากวิศวกรผู้บริหารกล่าวต้อนรับพร้อมกับให้ความรู้ในเรื่องของนวัตกรรมยานยนต์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และอนาคตอันใกล้ ซึ่งยังคงมุ่งเน้นในการออกแบบนวัตกรรมยานยนต์เพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อาทิ การนำวัสดุรีไซเคิลมาผลิตเป็นชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อลดปัญหาทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งคณะสื่อมวลชนก็ได้ร่วมสัมผัสอย่างใกล้ชิดอาทิวิลเล็กซ์และไอยูนิกยานยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ชาวญี่ปุ่นใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงรถยนต์ไฮบริดยานยนต์ขับเคลื่อน ด้วยการผสานระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า และอนาคตยานยนต์พลังงานเซลล์เชื้อเพลิง ในการขับเคลื่อนที่ไร้ซึ่งมลภาวะ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ซึ่งศูนย์โตโยต้าดีไซน์ไคคังเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้าชมฟรีโดยเฉพาะเยาวชน ให้ได้ศึกษานวัตกรรมยานยนต์ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยในอนาคต และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นการปลูกฝังในอนาคตต่อไปด้วยล่ะค่ะ สายตรวจสิ่งแวดล้อมสนับสนุนโดย Superb We Know Better ผู้นำความรู้ด้านสุขภาพและผลิตภัณฑ์เพื่อการชะลอวัย
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการ Hotline Thailand ย้อนหลังได้ที่แฟนเพจ Facebook /Hotline Thailand นะคะ หรือชมทาง YouTube ก็ได้ค่ะ และทั้งหมดนั้นก็คือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าและผลิตภัณฑ์ซูเปอร์ที่ให้การสนับสนุนรายการ รวมทั้งขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรามาตลอดค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง